สวัสดีค่ะ หายไปนานมาก เอ่อ ก็ไปทำอะไรต่ออะไรมานะคะ ตามอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าจังหวะช่วงเวลาเนาะ ที่ ที่มันให้เราไปเจอหรือว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่เข้ามาเนาะจริงๆวันนี้ก็คืออยากออกมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ช่วงที่ ที่หายไปแล้วกันเนาะ เออ อย่างที่เราเคยพูดว่าการที่เราพูดประสบการณ์ของตัวเองเนี่ย คือมันจะสามารถถ่ายทอดออกมาได้ดีที่สุด เพราะว่ามันคือตัวเรานะคะ อืม เออ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือได้ได้เปลี่ยนไป ไปอีกโหมดชีวิตหนึ่ง เอ่อ เรียกว่าเปลี่ยนโหมดของชีวิตไปทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ อืม เป็นสิ่งที่แบบเข้ามาแบบกระทันหันมาก ไม่ ไม่ ไม่เคยคิดว่าจะได้ไป ไปทำตรงนี้ อืม แล้วก็ไปทำ แต่ keyword ประเด็นสำคัญ คือมันไม่ได้อยู่กับงานช่วง ไม่ได้อยู่กับงานหรือสิ่งสิ่งนั้นที่ไปทำมา แต่ keyword สำคัญเนี่ย คือมันอยู่ตอนช่วงว่ามันจบ ตอนที่มันจบ ตอนที่มันจะต้องออกมา ตอนที่มันต้อง move ออกมาแล้วเนี่ย คือมันออกมายังไงอะค่ะ มันออกมาแบบไหน อืม นะคะ ก็คือจะต้องเกริ่นก่อนว่าจากประเด็น ต้อง ต้องเท้าความไปว่าเมื่อก่อนเนี่ย การที่เราได้ เราอะเคยจบกับสถานการณ์นะคะ กับสถานการณ์นี้มาก่อนหนึ่งครั้งละในความสัมพันธ์เนาะ เอาแบบนี้ดีกว่า ซึ่งมันจบแบบไม่ดีมาก อันนั้นเป็นสมัยตอนที่ ตอนที่เราแบบยังเป็นเด็กอยู่ <laughs> เออ ยังแบบ ยังเป็นสมัยแบบ เอ่อ ตอนที่อยู่มหาลัยเนาะ อืม ซึ่งมันจบแบบไม่ไม่ดีมากๆ เป็นด้วยวุฒิภาวะหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะนะคะ จบแบบแย่มาก ซึ่งในตัวเราเราก็รู้สึกแย่ เรียกว่าทั้ง ทั้ง ทั้งสอง กับคนที่จะต้องที่อยู่ในสถานการณ์เนี่ยรู้ฝ่ายละกันในการที่มันจบมานะคะ อืมตอนนั้นแต่ตอนเนี้ยเหมือนสถานการณ์มันวนมาอีกหนึ่งครั้งอย่างที่เราเคยพูดไปนะคะในคลิปก่อนๆว่า ถ้าอะไรเนี่ยที่เรายังไม่ได้แก้ไขให้มันดีเนี่ย มันจะวนเป็นสถานการณ์กลับมาให้เราได้ได้เจอและแก้ไขกับมันอีกซึ่งตอนนั้นที่เราพูดเนี่ยเราก็มีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ตอนเนี้ย คือ มันมีความเข้าใจมากกว่าเดิม เพราะว่าเราได้ประสบกับตัวเราจริงๆอะนะคะ คือสถานการณ์มันวนกลับมาให้เราเจอ กับบุคคลเดิม เอ่อเหมือนกลับมาให้เราอะได้แก้ไขอีกครั้งหนึ่งอะนะคะอืม ว่า ระหว่างที่ใช้ชีวิตอะไรอยู่ด้วยกันเนี่ยคือมันได้ ได้ได้ได้แก้ไขอะไรตรงไหน ถามว่าในส่วน ที่ใช้ชีวิตระหว่างนั้นน่ะมันอาจจะ มีลุ่มลุ่มดอนดอนบ้างนะคะ ก็เป็นตามสภาวะอารมณ์ของคนเราที่เกิดขึ้นนะคะ อืม แต่ สิ่งสำคัญที่สุดคือตอนจบสิมันจบแบบไหน เออ ตอนนั้นน่ะ ตอนที่มันจบนะคะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ไม่ไม่เพิ่มเมื่อไม่นานมานี้เองสดสดร้อนๆคือ เรา ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจเท่ากับตอนนี้นะจบตอนนั้นในความในความในความรู้สึกเราตอนนั้นว่าโอเค มันดีในระดับหนึ่งแล้วต่ออย่างน้อยคือ มันดีกว่า ครั้งนั้นเมื่อในอดีตนะคะ ซึ่งมันมันมันจบแบบ ไม่ดีมากคือแย่มากตอนนั้นแต่ตอนนี้ เรามีความรู้สึกอะไรก็ไม่รู้อะตอนนั้นน่ะคือมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยคือ ถ้าจะจบมันต้องจบ ให้ดีที่สุด ไกล่เกลี่ยให้ดีที่สุด จบแบบ สวยงามกว่าเดิม ถึงอาจจะไม่ดีมากในสายตาของใครๆแต่ ดีกว่าเดิมและ ไม่บาดหมางเออ สามารถยังคุยกันได้ยัง ยังยิ้มให้กันยังทักทายกันทุกอย่าง ยังดีเหมือนเดิมได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันดีที่สุด อืม เราก็พยายามไกล่เกลี่ยและทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ถึงมันจะจบออกมา มันจะยังมีอะไรก็ตามที่ที่มันที่มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ว่าอย่างน้อยคือการพูดคุยหรืออะไรที่ก่อนจะจบ คือมันไม่มีอะไร คือมันเข้าใจ อืม และใช้คำพูดที่ดีที่เข้าใจกัน อืม สามารถยิ้มให้กันโทรหากันได้ อืม แค่นั้นคือมันจบเลย จบในความรู้สึกของเราเลย ไม่ว่าตอนนี้มันสำหรับเราคือมันไม่มีอะไรติดค้างแล้ว เออ แล้วก็มันจะยังหลงเหลืออะไร ซึ่งเราจะไม่ไปโฟกัสตรงนั้นอีกต่อไปแล้ว ปล่อยให้มันจบกับสถานการณ์นี้ไป เราขอแค่ว่ายังรักษาสถานภาพ ในความสัมพันธ์ของเรากับเขาได้ได้ดี แค่นั้นจบ อืม จริงๆ ยังสามารถที่จะโทรคุยกันได้หรือใดๆก็ตาม นั่นคือดีมากๆแล้ว ส่วนเอ่ออะไรที่มันนอกเหนือกว่านั้น เราปล่อยละ ไม่ไปโฟกัสตรงนั้นละ อืม สำหรับเราตอนเนี้ย พอมาย้อนคิดอะ พอมาขมวดปม คิดในในในเรื่องนี้ก็คือว่าโอเค สบายใจแล้ว วางใจแล้ว เราได้แก้ไขในสิ่งที่อดีต ที่เรามันจบไว้ไม่ดี แต่ตอนนี้ เราแก้ไขมันได้ดีกว่าเดิม ถึงมันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันดีกว่าเดิมเยอะเลย นี่แหละสำคัญกว่านะคะ ไม่ต้องคาดหวังว่าโอ๊ยมันจะไม่มีข้อบกพร่องหรือแบบมันจะจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนียบ ไม่มีที่ติ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลด้วยกันนะนะคะ แต่อันเนี้ยคือเราเอาเคสของเราเนี่ย คือมาให้ทุกคนได้เรียนรู้เลยว่ามันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันดีกว่าเดิม นี่คือที่สุดละ และเรา ก็จะรู้สึกดีกับมัน เรารู้สึกดีกับมันมากๆ คือว่าอย่างน้อย เรา ไม่เหมือนเมื่อก่อนและเราสามารถรักษาสถานภาพ ความสัมพันธ์เนี้ย ไว้ได้ นะคะ เราโอเคละกับตรงนี้ อืม ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยก็ปล่อยมัน ช่างมัน นะคะ มันจบที่เราละ อืม เราอย่างที่เราพูดเสมอว่าทุกอย่างมันจบที่เรานะ มันไม่ได้ไปจบที่ใคร นะคะ อืม รักกันเหมือนเดิม มีความรักความปรารถนาดีให้กันเหมือนเดิม แค่นั้นเองจริงๆ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราได้แก้ไขในอดีตละ โอเค อืม และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อ่ะ พอเรื่องเนี้ยมันจบไปละ ทีเนี้ยมันก็ มาดูที่ตัวเราแล้วว่าโอเค ความรู้สึกเราเป็นยังไง โอเค พอเราส่งความรักความปรารถนาดีให้เขา อืม ไม่รู้สึกติดค้างอะไรอย่างเงี้ยแล้ว มันทำ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไปต่อได้ อืม รู้สึก enjoy กับชีวิตของเรามากขึ้นนะคะ อืม รู้สึกว่าเราไม่ ไม่ ไม่ติดค้างอะไร กัน อย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราโอเคมากๆแล้ว อืม ที่สุดแล้วเนี่ย คือคนเราเนี่ยต้องการรักษาคือ รักษาความสัมพันธ์ ให้มัน ให้มันดี ต่อกันและกัน มีความ ปรารถนาดีส่งให้กันเนี่ย อันนี้สำคัญที่สุดละ อืม แล้วมันก็เป็น เป็น เป็นเรื่องดีๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถ่ายทอดบอกกับทุกๆคนว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้ชีวิตเราแบบยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไร ยังไม่มีอะไรเลย ดูแบบ สำหรับคนอื่นเรายังดูแบบ ไม่มี ไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ คนอื่นมองเข้ามาคือแบบ โอ้ ชีวิตเราไม่โอเค ไม่นู่น ไม่นี่ ไม่นั่น แต่ที่สุดแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เราอยากให้ทุกคนน่ะ โฟกัสกับตัวเองให้มากนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันให้ได้ เราเองเราก็ยังอยู่ ไม่ไม่ใช่เราจะพ้นจากสภาพ สภาพปัจจุบันคือแบบ เพอร์เฟกต์ แล้วทุกอย่างแล้วไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในขั้นของการดำเนินการ ยังทำอยู่ พยายามที่จะมีความสุขกับปัจจุบันให้ได้ เพื่อ อะไรคะ เพื่อเป็นตัวอย่าง ให้กับทุกคนว่าโอเค เราก็อยู่ในจุดนี้ด้วยนะ เราก็มาผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน ถามว่าตอนนี้ ทำอะไรเกี่ยวกับสภาวะในจิตใจของเราก็คือ พยายามอยู่กับปัจจุบันให้ได้ มีความสุขในทุกขณะปัจจุบัน ถามว่ามันยากไหม มันก็ยากนะ ยากมาก แต่พยายามโฟกัสอยู่ที่ปัจจุบันให้ได้ แล้วมันจะมีความสุขได้ยังไงล่ะ ถ้า เราขาดจากการ ทีเนี้ยมันจะมาเชื่อมโยงกับอะไร กับการทำสมาธิละ ว่า อะไรที่มันสามารถที่จะเป็นเหตุปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น ก็คือสมาธิ คือลมหายใจนี่แหละค่ะ ที่เคยพูดไปเสมอๆ พยายามมี เอา เอาเป็นว่าเรายกตัวอย่างของเราละกันเนาะ ก็คือ มีความสุขได้ยังไง มีความสุขกับปัจจุบัน แล้วมีรายละเอียดปลีกย่อยอย่างอื่นอีกไหม มีค่ะ การสำนึกรู้คุณที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ สามารถ เอ่อ enjoy อยู่กับปัจจุบันได้ มีความสุขในปัจจุบันได้เนี่ยนะคะ สำนึกรู้คุณ สำนึกรู้คุณยังไง แค่แบบเราขอบคุณเท่านั้นหรอ ใน ในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดการสำนึกรู้คุณ และสามารถที่จะแบบอะไรอะ ดึงดูด ใช้กฎแรงดึงดูดอะไรต่างๆ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆเข้ามาเนี่ย มันเป็นไปได้ไหม มันยากมากนะ ยากมากจริงๆ อืม ถ้า ถ้าแบบใครที่ ที่ ที่ฟังหรือว่าฟังทุกๆคลิปกูรูที่เขาสอนมาเนี่ย และถ้าเราเอ่อยังไม่ได้มาลองปฏิบัติเองเนี่ย เราจะไม่รู้เลย และเรายังไม่ได้มาตกอยู่ในสถานการณ์ ที่มันไม่โอเค ที่คนอื่นเขามองว่าไม่โอเคอะนะ แต่ เราจะมีมุมมองแบบ ยังไงกับชีวิตของเรามันอีกเรื่องนึงนะมันมันเป็นคนมันเป็นคนละพาร์ทกันนะเออ นี่แหละ มันมันสำคัญมากการสำนึกอ่ะทีนี้ย้อนกลับมาสำนึกรู้คุณสำนึกรู้คุณยังไง ไม่ต้องแบบ โอ้สำนึกรู้คุณแต่คำพูดหรืออะไรที่เขาบอกกันแต่เอาง่ายๆตัวเราที่ทำเองนะ สำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งเลย ที่เรามีอยู่ตอนนี้อืม บ้านที่อยู่อาศัย อืม น้ำอากาศ อืมบ้านที่สะอาดสะอาดที่เราทำให้สภาพแวดล้อมมันน่าอยู่เนี่ย ขอบคุณตัวเองที่ที่มีกำลังใจในการที่จะทำ อืม ขอบคุณสภาพแวดล้อมที่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ อย่างน้อยเรามีบ้านให้อยู่มีบ้านให้อาศัย อืม แล้วก็อะไรอีกล่ะอาหารแต่ละมื้อที่เราได้กินเนี่ย ถึงมันจะดีหรือไม่ดีในสายตาใครหรือยังไงแต่ขอบคุณ ที่มันทำให้เราได้ ได้มีอย่างเงี้ยเออ ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอออย่างอะไรอะเครื่องสำอางครีมใดๆต่างๆที่เมื่อก่อนที่พอเรามีเงินในระดับหนึ่งเนี่ย เราแบบซื้อมาตุนไว้แล้วเราไม่เคยได้ใช้มันเลยหรืออะไรก็ตาม อืมแต่ตอนเนี้ย พอเราได้ละเอียดถี่ถ้วนกับตัวเองมากขึ้นสำนึกรู้คุณในทุกๆสิ่งที่อยู่กับรอบตัวเรามากขึ้น เรากลับ รู้สึกว่าโอเค มันยังไม่ได้จำเป็นจะต้องซื้อนะอันนี้ สำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เรามีอยู่เราได้ใช้ขอบคุณ สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเราเอง อย่างเงี้ย enjoy กับมันว่าโอเคอุ๊ย เราก็ไม่ได้ขาดแคลนนะพยายามพยายามทำพลังงานของเราอะค่ะ enjoy moment ของเรา พยายามทำพลังงานของเราในทุกขณะให้ดีว่า ในทุกๆสิ่งที่เรามีเนี่ยมันมันคือความอุดมสมบูรณ์แล้วนะ ความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องมีเงินแล้วหรืออะไรแต่ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงคือการมีความสุขในกับสิ่งที่เรามีรู้จักขอบคุณ ในกับทุกสิ่งที่เรามี เห็นคุณค่าในทุกๆสิ่งที่เรามีต่างหาก นั่นคือความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงที่ ที่เราสามารถจะรู้สึกได้เพราะว่าถ้าเกิดว่า จะให้เราแบบขอบคุณ เมื่อเรามีแล้วเมื่อเรารวยแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะ เอ่อ สำหรับตัวเราเองนะ เรารู้สึกว่าถ้าเราขอบคุณใน enjoy ทุกโมเมนต์ของเราในตอนเนี้ย ขอบคุณในสิ่งที่เรามี แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เรามีตอนเนี้ย มันสำคัญกว่า มันทำให้เราสามารถที่จะสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเราตอนเนี้ยได้เลยทันที ไม่ต้องรอให้เราต้องมีอะไรก่อนแล้วถึงจะรู้สึกดีๆได้ ถ้าอย่างนั้น คุณก็ต้องรอไปนะคะ มันจะไม่ได้ ทำยังไงก็ได้ ฝึกตัวเองยังไงก็ได้ ให้มีความสุขกับทุกขณะนั้นน่ะ สร้างความ abundance ให้กับตัวเองในขณะนั้นน่ะ ในกับทุกๆสิ่งรอบตัวเราตอนนั้นน่ะ เราอาจจะไม่ได้มีบ้านสวย ไม่ได้ ไม่ได้มีสถานที่ที่สวยงาม ไม่ได้มีของใช้อะไรที่เลิศเลอ แต่เรามีความสุขกับสิ่งพวกนั้นน่ะได้หรือเปล่า เราเห็นคุณค่าในสิ่ง สิ่งที่เรามีตอนนี้ได้มากขนาดไหน ยิ้มและขอบคุณในชีวิตตอนนี้ ในโมเมนต์ตอนนี้ มีอะไรที่ทำให้เราสุขใจและยิ้มได้ไหม มองถึงรายละเอียดรอบตัวเราตอนนั้นน่ะให้ได้มากที่สุด นั่นแหละค่ะ คือการ enjoy moments ของเรา สร้างพลังงานบวกดีๆให้กับตัวเรานะคะ ไม่รู้สิ คือแบบ อยู่ดีๆก็คิดหัวข้อนะคะ ที่อยากจะพูดวันเนี้ย มันเป็นอะไรที่ออกมาสดๆ และอยาก อยากพูดเลย ก็อยากทำเลย เพราะว่ามันมาแหละ ก็คือแบบอยากพูดอย่างน้อยเนี่ย ถ้ามันจะได้ประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันก็ มันก็ดีมากแล้วสำหรับเรานะคะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ แล้วก็จะพยายามมาทำคลิปอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับทุกคนแบบนี้นะคะ บ่อยๆ หนึ่งคนที่ได้ประโยชน์จากเราเนี่ย เราก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ตอนเดี๋ยวต่อไปเนี่ย จะมีกำลังคิดแพลนว่าอาจจะทำเป็นแบบ อาจจะมาแบบอ่านไพ่นะคะ แล้วก็อ่านไพ่เพื่อแบบสร้างพลังงานบวก พลังงานดีๆให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็คอยติดตามกันได้นะคะ ในช่องทางนี้นะคะ อืม แล้วก็อาจจะถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตใน ใน ใน ในคอนเทนต์ตรงนั้นในช่วงนั้นเลย ที่มันเราคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนเนี่ย อยากจะมาถ่ายทอดเนี่ย ก็จะออกมาทำเรื่อยๆแล้วค่ะนะ อย่างน้อยมันเป็นประโยชน์ให้กับใครบ้างเนี่ยก็นับว่าดีมากๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ